อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
วิเคราะห์บอล รีแมตช์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ย้ำแค้นหรือถอนแค้น เรอัล มาดริดปะทะแมนเชสเตอร์ซิตี้ บิ๊กแมตช์แชมเปี้ยนส์ลีก ราชันชุดขาวเรอัล มาดริด เปิดซานติอาโก เบอร์นาบิวต้อนรับแมนซิตี้ ซึ่งหลายเสียงบอกว่าสองทีมนี้มาเจอกันเร็วเกินไป หากเป็นนัดชิงน่าจะมีอะไรที่น่าสนใจกว่านี้ แต่กระนั้นทั้งสองทีมก็เคยเจอกันมาในรอบนี้แล้วครั้งหนึ่ง ซึ่งก็เป็นมาดริดที่พลิกเอาชนะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ แน่นอนการเจอกันอีกครั้งในรอบเดียวกันเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ต้องมีอะไรให้น่าพูดถึงมากพอสมควร ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบรองชนะเลิศนัดแรก เรอัล มาดริดพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้วันที่ สิบ พฤษภาคมนี้เวลา สองนาฬิกา ณ สนามซานติอาโกเบอร์นาบิว สำหรับเรอัล มาดริดทีมที่ถูกยกให้เป็นเจ้าแห่งแชมเปี้ยนส์ลีกมีเพียงครั้งเดียวที่ไม่สามารถเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้จาก ห้า ฤดูกาลหลังสุด อีกทั้งสถิติภายใต้การทำงานของคาร์โล ชาลอตติ สามารถเก็บชัยชนะในเลกแรกในแชมเปี้ยนส์ลีกได้ ห้า นัดติดต่อกัน โดยเก็บคลีนชีทได้ สาม เกมหลังสุด และทำประตูในเวทียุโรป สิบหก เกมติดต่อกัน นับตั้งแต่แพ้ หนึ่งศูนย์ ให้กับแปแชร์ เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสอง แต่ก็มีสถิติที่น่าพอใจสำหรับทีมเยือน หลังจากราชันชุดขาวเอาชนะโอซาซูน่าและคว้าแชมป์โคปาเดเลมาครองเป็นสมัยที่ ยี่สิบ แต่ก็ไม่สามารถเก็บคลีนชีทได้ถึง สี่ นัดติดต่อกัน นั่นเป็นลางดีสำหรับแมนซิตี้ที่จะเบิกสกอร์ที่ถิ่นซานติอาโกเบอร์นาบิวได้ในค่ำคืนวันอังคารนี้ เรือใบสีฟ้ากำลังที่จะตามรอยเพื่อนร่วมเมืองกับการคว้าทริปเปิลแชมป์ทั้ง เอฟ เอ คัพที่จะชิงกับแมนยูไนเต็ด โอกาสที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกที่สดใส ยิ่งไปกว่านั้นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่ใฝ่ฝันหามากว่า ห้า ปีของเป๊ป ภายใต้การคุมทีมที่แมนซิตี้ นี่คงเป็นฤกษ์งามยามดีที่จะไปถึงฝัน และแยกย้ายกันไปตามเส้นทางของเหล่าลูกเรือเรือใบสีฟ้าทั้งหลายด้วยเช่นกัน ผลงานของแมนซิตี้ตอนนี้เก็บชัยชนะมา สิบหก เกมในทุกรายการ แต่ก็อย่าลืมว่าเป๊ปเสี่ยงที่จะสร้างสถิติด้วยการตกรอบรองชนะเลิศแชมเปี้ยนส์ลีก เจ็ด ครั้ง ในฐานะผู้จัดการทีม สถิติปัจจุบันตอนนี้อยู่ที่ หก ครั้งร่วมกับโจเซ่ มูรินโญ่ การตกรอบ สี่ ทีมสุดท้ายล่าสุดก็มาจากน้ำมือของเรอัล มาดริดเมื่อปีที่แล้ว โดยแมนซิตี้ชนะ สี่สาม ที่เอติฮัดก่อนจะแพ้ สามหนึ่ง ที่เบอร์นาบิว หลังต่อเวลาพิเศษ เชื่อว่าภาพจำนั้นมีแฟนบอลเรือใบสีฟ้าคนไหนลืมไม่ลงแน่นอน สภาพความพร้อมของนักเตะทั้งคู่ เรอัล มาดริดเกมนี้จะไม่มีมิลิเตาที่โดนแบนจากใบเหลืองครบสามใบ รวมถึงฟอร์ลันเมนดี้แบ็กซ้ายที่อาจจะหายไม่ทันเกมนี้ แต่เกมนี้จะได้ลูก้าโมริช ที่หายจากการบาดเจ็บเอ็นร้อยหวายได้ทัน แผงหลังก็ยังถือว่าแข็งแกร่ง เพราะยังมีอันโตนิโอ รูเดเกอร์ และดาวิดอาลัมบา ในขณะเดียวกัน แนวรุกก็ยังอยู่พร้อมเพรียงไม่ว่าจะเป็นโรดิโก เบนเซม่า และวินิซิอุส จูเนียร์ โดยจะลงสนามในระบบ สี่ สาม สาม ส่วนแมนซิตี้ไม่มีปัญหาเรื่องการบาดเจ็บ แม้ว่าเกมล่าสุดนาธานอาเก้จะถูกเปลี่ยนออกนาทีที่ ห้าสิบสี่ ด้วยปัญหาบาดเจ็บเอ็นร้อยหวาย ซึ่งตามรายงานก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไรมาก แต่หากหายไม่ทันหรือไม่สามารถลงได้ก็น่าจะปรับเป็นหลังสาม ประกอบไปด้วยวอลเกอร์ ดีอาร์ต และอาคานจี ส่วนสำรองเกมที่แล้วไม่ว่าจะเป็นโรดี้ จอร์จสโตน เรนโดรซิวา และแจ็คเกลีดก็จะกลับมายืน สิบเอ็ด ตัวจริงด้วยดังเดิม โดยจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นับเป็นศึกที่ไม่ควรพลาดอย่างยิ่ง เพราะทั้งมาดริดและแมนซิตี้มีเรื่องราวให้พูดถึงพอสมควร ทุกครั้งที่เจอกันในแชมเปี้ยนส์ลีก และเป็นอีกครั้งที่เรือใบสีฟ้าจะได้ถอนแค้นราชัน เพื่อก้าวไปคว้าแชมป์อย่างที่คาดหวัง ด้วยฟอร์มการเล่นที่บวกกับบทเรียนที่สั่งสม เชื่ออย่างสุดใจว่าเกมนี้เรือใบสีฟ้าคงได้เวลาที่จะกำชัยชนะที่บ้านราชันได้แล้ว ผลที่คาด เรอัลมาดริดแพ้คาบ้านให้กับแมนซิตี้ หนึ่งประตูต่อสอง เช็คสถิติ Head to Head ศึกแชมเปี้ยนส์ลีก มาดริดปะทะแมนซิตี้รอบตัดเชือก ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม รอบตัดเชือก สัปดาห์นี้มีคู่ชี้ชะตาที่สำคัญที่น่าลุ้น อย่างทัพราชันชุดขาวเรอัลมาดริดจะเปิดซานติอาโกบาร์นาบิวเจอกับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ โดยทั้งคู่ต้องการคว้าชัยชนะในนัดนี้เพื่อตุนความได้เปรียบในการทะลุเข้ารอบชิงชนะเลิศต่อไป แต่งานนี้ฝ่ายที่จะทำผลงานได้ดีกว่านั้น สามารถติดตามชมได้ทาง บี สปอร์ต สาม สำหรับสถานการณ์ของทัพราชันชุดขาวเรอัลมาดริด ฟอร์มขึ้นลงลง เดี๋ยวแพ้เดี๋ยวชนะในเกมลีก แต่หากมองในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก พวกเขามักทำได้ดีเสมอ โดยก่อนมาถึงรอบนี้ พวกเขาจัดการคู่แข่งอย่างเชลซี ตัวแทนจากเกาะอังกฤษอย่างอยู่หมัด ครั้งนี้ก็ต้องเจอคู่แข่งจากอังกฤษอีกครั้ง เชื่อว่าทีมคงทำการบ้านมาอย่างหนักหน่วงแน่นอน เพื่อหวังคว้าชัยในถิ่นตัวเอง ส่วนด้านเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ ฟอร์มโหดจัดถือว่าร้อนแรงติดลมบน ไม่แพ้คู่แข่งมา สิบห้า นัดติดในทุกรายการ ส่วนเกมในลีกก็ชนะรวดมารัวๆ สิบสอง นัดติดแล้ว ถือว่าทีมอยู่ในช่วงร้อนแรงอย่างมาก อีกทั้งความหวังที่จะคว้ารางวัลแชมเปี้ยนส์ลีกก็เป็นสิ่งที่สโมสรตามหามานาน งานนี้คงสู้สุดใจเพื่อเอาชัยชนะมาให้ได้เช่นกัน สำหรับการเจอกันของสองทีมนับตั้งแต่ในอดีตเคยเจอกันมาแล้ว แปด นัด เจ้าถิ่นราชันชุดขาวเอาชนะได้ สาม ครั้งเสมอ สอง ครั้ง ส่วนทีมเยือนเรือใบสีฟ้าเอาชนะได้ สาม ครั้ง และการโคจรมาเจอกันในครั้งนี้ ต้องมาลุ้นกันว่าผลการแข่งขันจะออกมาหน้าไหน เจ้าถิ่นจะคว้าชัย หรือทีมเยือนจะเป็นฝ่ายเอาชนะ เพื่อถือไพ่ความได้เปรียบไว้ก่อน แฟนสองทีมอย่าได้พลาดเชียร์อย่างเด็ดขาด เป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือสเปนของแมนเชสเตอร์ซิตี้เผยว่าเขายังคงโฟกัสกับเกมพรีเมียร์ลีก แม้เรือใบสีฟ้ามีคิวฟาดแข้งกับเรอัลมาดริดในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกรอบรองชนะเลิศนัดแรกก็ตาม แมนเชสเตอร์ซิตี้ยังคงต่อสู้เพื่อป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีก ซึ่งมีความเป็นไปได้ที่พวกเขาจะคว้าแชมป์อีกครั้งในฤดูกาลนี้ จากการที่ทีมรั้งจ่าฝูงของตาราง ล่าสุดทีมเปิดบ้านเอาชนะลีดส์ยูไนเต็ดไปได้ สองหนึ่ง เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา และนัดต่อไปพวกเขาจะต้องออกไปเยือนเรอัลมาดริดในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกรอบรองชนะเลิศนัดแรก ซึ่งจะลงเตะในวันอังคารนี้ เป๊ปได้เปลี่ยนแปลงผู้เล่นมากถึง เจ็ด ตำแหน่งในเกมที่พบกับลีดส์ยูไนเต็ด โดยกุนซือสเปนได้ยืนยันว่าพวกเขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงผู้เล่น เพราะว่านัดต่อไปจะต้องเตะกับเรอัลมาดริดที่ซานติอาโกบาร์นาบิว ผมไม่ได้เปลี่ยนแปลงนักเตะ เพราะว่าผมคิดถึงเกมกับมาดริด ผมปรับเปลี่ยนนักเตะเพราะนักเตะบางคนในทีมบอกผมว่าเหนื่อยล้ามากๆ ผู้คนบอกกับผมว่านักเตะเหล่านี้เหนื่อยล้า นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ผมต้องเปลี่ยนแปลงทีม ผมจริงจังกับเกมพรีเมียร์ลีก จริงจังอย่างมาก ในเดือนตุลาพฤศจิกาและธันวา คุณสามารถทำแต้มหล่นได้ แต่ถ้าทำแต้มหล่นตอนนี้จะสร้างความเสียหายอย่างมหาศาล ผมไม่มีเล่ห์เหลี่ยมในการจัดอันดับความสำคัญ เรารู้ว่าเราต้องทำผลงานให้ดี และเราต้องลงเล่นเกมเลกแรกให้ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการ นอกจากนี้เป๊ป กวาร์ดิโอลายังกล่าวถึงเออร์ลิง ฮาแลนด์กองหน้าตัวเก่งของทีม ที่เพิ่งลงเล่นครบ เก้าสิบ นาทีเป็นเกมที่ สี่ ติดต่อกัน โดยกวาร์ดิโอลาไม่ได้รู้สึกกังวลในเรื่องของความฟิตกองหน้ารายนี้ เขาแข็งแรงมาก มีคนพูดถึงการดื่มนมหรืออะไรสักอย่าง ผมเคยดื่มน้ำยาวิเศษนะ แต่ผมไม่สามารถยิงประตูได้ถึง ห้าสิบ ประตู ผมอยากจะแนะนำเด็กๆ ที่ต้องการเป็นเหมือนกับเออร์ลิง ฮาแลนด์ ว่าให้พยายามเลียนแบบทักษะของเขา และไม่ต้องดื่มอะไรทั้งสิ้น นาธาน อาเก้ ปราการหลังชาวดัตช์ไม่ปรากฏตัวที่สนามซ้อมของแมนซิตี้เมื่อวันจันทร์ หนึ่งวันก่อนเผชิญหน้ากับเรอัลมาดริด แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดการซ้อมให้สื่อได้เข้าชมเมื่อวันจันทร์ โดยไม่มีอาเก้ในสนาม ขณะที่เป๊ป กวาร์ดิโอลากำลังเตรียมความพร้อมของทีม ก่อนเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบรองชนะเลิศนัดแรก ที่จะออกเยือนเรอัลมาดริด ณ สนามซานติอาโกเบอร์นาบิว อาเก้เพิ่งหายเจ็บกล้ามเนื้อหลังหัวเข่ากลับมาลงตัวจริงในเกมพรีเมียร์ลีกที่แมนซิตี้เอาชนะลีดยูไนเต็ด สองหนึ่ง เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา แต่ก็ถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามในช่วงต้นครึ่งหลัง ปราการหลังทีมชาติฮอลแลนด์ที่เล่นได้ทั้งเซนเตอร์แบ็กและแบ็กซ้าย กลายเป็นนักเตะในทีมชุดใหญ่คนเดียวที่พลาดจากการซ้อมเมื่อวันจันทร์ในทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลา ทางนี้แมนซิตี้กำลังลุ้นสามแชมป์ในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาล หลังจากเกมเยือนเรอัลมาดริด แล้วเรือใบสีฟ้าก็จะกลับมาเล่นเกมพรีเมียร์ลีกออกไปเยือนกูดิสันพาร์คของเอเวอร์ตันในวันอาทิตย์